กราบเลยลูกกราบ นั่งไม่ได้นะกราบ กราบตรงสีแดง กราบตรงสีแดง กอดพี่ดีกัน
อลิสยกมือไหว้ก่อนอลิสยกมือไหว้ก่อน อลิสสาธุก่อน
สาธุก่อนเร็ว เอาสาธุ เออ
สาธุเหมือนพี่ดีกันอย่างเงี้ย สาธุไม่ใช่ทำมือนี่ทำมืออย่างงี้
เออ อืมป้อนน้องจังเลย รักกันจังใช่ไหม รักไหม โอ้รักรักรักงั้นเหรอ
โอ้ เดี๋ยวน้องเคี้ยวยังไม่หมดเลย
นี่ก็โอ้ยเลี้ยงน้องเก่งจัง
กินกินเลยลูกกินเลย
หมู
ลูกตองลูกตอง
หมู
อลิ เอา ป่าสวดอยู่เลยไหมเหรอ
ใส่ไปรอยเลย ไปรุนว่า
นี่ถือไว้กันดิ เดี๋ยวลงผมไม่ได้ เออตั้งแต่พูดรับจบก่อน ไม่ เอาเดี๋ยวเถอะ โทรมาจากการเนี่ย ตั้งแต่ตั้งแต่พูดรับเดียว โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่นั่นอยู่ ไม่ตั้งยิงไม่ตั้งอยู่
หนึ่งสองสาม
ตกใจ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะเจ็บอะลูกไม่โยนก้อนหินใส่
หนึ่งสอง
สองสามหนึ่งสองสาม
อุ้ย
อลิสมานั่งดูข้างหลังนะ